สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ราศีมิถุนทุกๆท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้คลิปนี้ก็จะเป็นของเดือน มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนอยู่นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีมิถุนนะครับ หรือว่า หากท่านยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเองเนี่ยก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ของทุกๆปี ซึ่งก็คือ คนราศีมิถุนนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เบื้องต้นเช่นกันนะ เอาละก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับ กับผมก็รบกวนฝาก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งด้วยนะครับ และสำหรับชาวมิถุนในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ พระพุธซึ่งเป็นดาววาสนาเนี่ยหลังจากท่านมนไม่เคลื่อนไหวอยู่ ที่เรือนราพะ แล้วก็อยู่กันกับทั้งดาวคู่ธาตุแล้วก็ดาวคู่ศัตรูนั่นแหละ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการขยับเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วข้ามผ่านถึงสามเรือนด้วยกันนะ ต้นต้นเดือนเนี่ยอยู่ที่เรือนโชคลาภราพะนะครับ แต่พอขยับเข้าไปช่วงประมาณอาทิตย์ที่สองหรือว่ากลางๆเดือนก็จะข้ามไปอยู่ที่เรือนวินาศ แล้วสุดท้ายก็จะกระโดดเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ชะตาเกิดช่วงปลายปลายเดือนนะครับ ดาวพระอังคารก็เป็นอีกดวงหนึ่งนะครับ เป็นดาวราพะนะที่จะโคจรขยับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเองก็คือเรือนราพะในช่วงปลายปลายเดือนเช่นกัน นะครับ ก็เข้ามาอยู่ร่วมกันกับพระราหูนะครับ ก็ได้เป็นคู่ธาตุส่งเสริมคู่ธาตุลม ในขณะที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานเองนั้น ก็ยังคงความเป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยกอยู่ที่ เรือนการงานนะครับ ก็เป็นมาตั้งแต่วันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาแล้วล่ะ ดังนั้นมิถุนายนฟ้าจะเปิดนะครับ ประตูโชคประตูลาภจะถูกเปิดออกอย่างเต็มที่เลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมิถุนฟ้าเปิดมาตั้งแต่เมษาแล้วล่ะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิกฤกษ์เบิกชัยให้ตั้งแต่เมษามาแล้ว ก็เพียงแต่ว่าดาวประจำตัวในช่วงจังหวะนั้นมันยังไม่พ้นวิบากกรรมเก่าครับ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสมีจังหวะดีๆในเรื่องของงานเข้ามามากมายยังไงก็ตามแต่ มันก็มักจะมีเหตุจุกจิกทำให้ มีความไม่เบิกบานในหัวใจนะครับ การประสานงาน การดิวอะไรก็แล้วแต่มันก็ดูเหมือนว่า มันก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่สุดท้ายมันก็มีการเลื่อนการล่าช้าออกไป มันมีการติดติดขัดขัด เออ มันคล้ายๆกับฝนตกลงมา แต่เจ้าชะตานั้นไม่มีภาชนะกักเก็บรองน้ำฝนเอาไว้ใช้นะครับ ถ้าน้ำฝนเปรียบเสมือนอานิสงส์ผลบุญโชคลาภฟ้าเปิดฟ้าประทานให้ฉันใดนั้น ภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้กักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ก็คือวาสนาของเจ้าชะตานั่นเองนะครับ แต่มิถุนายนนี้นะมิถุนนอกจากฟ้าจะยังเปิดอยู่แล้ววาสนาของเจ้าชะตาก็จะพ้นเคราะห์พ้นภัยพ้นวิบากกรรมเก่าด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับจึงสามารถพูดได้เต็มปากได้จริงๆว่า ฟ้าเปิดแบบจริงๆจังๆเลย ทั้งงานเงินลาภลอยการเก็งกำไรและแม้แต่ความรักทุกอย่างจะปรับตัวดีขึ้นหมดเลยครับถึงแม้ว่าช่วงต้นๆเดือนมันอาจจะยังไม่ทันได้เห็นผลมากนักสักเท่าไรก็ตามแต่ล่ะครับแต่พอเข้ากลางเดือนไปแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะค่อยๆปรับตัวให้เข้าที่เข้าทางให้มันมีความเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และยิ่งเข้าปลายเดือนนะครับก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลย นะ และถ้ามองในเรื่องของงานเนี่ย ผมมองว่าดีอยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสดาวการงานยังคงเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงการงานมีความมั่นคงมีความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้การยอมรับให้โอกาสขอแค่อย่าไปดื้ออย่าไปมีปัญหาอย่าไปปีนเกลียวกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพอนะครับอย่าทำตัวไม่น่ารักไม่เช่นนั้นจะลำบากสังเกตได้จากช่วงที่ผ่านมาได้เลยนะมิถุนนะ เพราะว่าความมั่นคงทางการงานแล้วก็โอกาสดีๆต่างๆนั้น ล้วนมักจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามีโอกาสสูงกว่าคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้โอกาสหยิบยื่นให้ชาวมิถุนได้แสดงฝีมือนะครับมันจะเป็นในลักษณะนั้น และในเรือนการงานเองก็มีทั้งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานและก็ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวลาภนะครับร่วมเรือนกันอยู่ก็ได้อิทธิพลของคู่สมพลนะครับให้การเกื้อกูลช่วยเหลือกัน ก็อย่างที่ได้บอกนะครับโอกาสทางการงานจะยังมีเยอะอยู่นะครับมีโชคมีลาภมีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ ไม่ได้มาง่ายนะเพราะว่าพระอังคารนอกจากท่านจะเป็นตัวแทนของดาวราบโชคราบราบผลแล้วท่านก็ยังเป็นตัวแทนของดาวอริอุปสรรคปัญหาเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ และก็ความสำเร็จแต่ละอย่างกว่าจะได้มาเนี่ยอาจจะต้องได้สู้ได้ลุยได้พิสูจน์ตัวเองอยู่พอสมควรนะถึงจะได้มาครองไว้ ถึงแม้ว่าจะมีอำนาจของคู่สมพลที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามา ให้ความอุปถัมภ์ยังไงก็ตามแต่นะครับแต่เขาก็ให้ได้แค่โอกาสเท่านั้นแหละส่วนตัวคุณเนี่ยต้องได้แสดงฝีมือนะต้องได้ไขว่ได้คว้าเอามาด้วยกำลังของตัวเองนะ และในเรือนการงานนอกจากจะมีดาวพฤหัสและก็ดาวพระอังคารแล้วก็ยังมีพระเกตุอีกดวงหนึ่งที่คอยร่วมเรือนอยู่ด้วยนะครับ เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปสัมผัสหรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อศาสนาหรือแม้แต่สนอกสนใจศึกษาในศาสตร์ที่มันแปลกๆนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน และการที่เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันของเจ้าชะตานั้นนะครับต่างก็ล้วนแล้วแต่จะมีความเชื่อความศรัทธาและก็ความหวังใจว่า ชีวิตความเป็นอยู่ต่อจากนี้ไปจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังนั้นนะครับจะเป็นการดีมากเลย หากจะไปทำบุญหรือว่า รดน้ำมนต์เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ต้อนรับโชคต้อนรับลาภที่มันจะหลั่งไหลเข้ามานะครับ หลังจากพ้นวิบากกรรมเก่าไปแล้วนะ ในช่วงตั้งแต่ต้นต้นเดือนไปเลยนะครับ ส่วนการเงินนั้นไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ ถ้างานดีเงินก็จะดีตาม เพราะว่าดาวการเงินกับดาวการงานนั้นท่านเป็นดาวคู่ธาตุกัน มีความเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ประกอบกับเกณฑ์ทางลาภลอยค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับในเดือนนี้ และยังมีโอกาสจากการเก็งกำไรนะครับ หรือว่าโชคจากการทำงานเสริมทำงานพาร์ทไทม์ เหล่านี้ก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นว่ามีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรมากนักหรอกครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะอยู่ก็ตามสำหรับบางท่านนะ แต่ด้วยรายรับที่มันยังคงหาเข้ามาได้เรื่อยๆอยู่ประกอบกับ รายรับบางส่วนที่มันมีเข้ามาโดยที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนนะครับ มันก็ยังมีเข้ามาอยู่ ดังนั้นผมก็มองว่าการเงินการทองเดือนมิถุนายนนั้นจะขยับปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงต้นๆเดือน หนึ่งถึงหก นะครับ การงานการเจรจายังมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่นะ มีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ แต่มันก็มีปัญหาหลงเหลืออยู่บ้างให้ได้แก้ไขนะครับ พยายามใช้ความอดทนอดกลั้นให้มากก็แล้วกันกับความยั่วยุอารมณ์ภายนอกของเจ้าชะตาเนาะ ความล่าช้าของการดีลงานพวกนี้มันก็อาจจะยังคงเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องเข้ามาจากช่วงพฤษภาคมอยู่ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องความล่าช้าทางเอกสารหรือว่าการดีลงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ละ ถึงอย่างไรก็ตามนะ พระพุธกับพระศุกร์ท่านก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ แล้วก็ยังอยู่ในเรือนลาภอีก ดังนั้นปั้นหน้ายิ้มสู้เข้าไว้นะครับ น้ำขุ่นเอาเก็บไว้ข้างในน้ำใสเอาออกมาข้างนอกนะ พยายามใช้วาทศิลป์ในการแก้ไขปัญหา น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของชาวมิถุนนะครับ พอข้ามมา เจ็ดถึงสิบห้า นะครับ พระพุธดาววาสนานั้นเดินหน้าเข้าสู่เรือนวินาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการเตรียมการอะไรบางสิ่งบางอย่างของชาวมิถุนนะในช่วงนี้ อาจจะเป็นการดีลงานกันแบบลับๆนะครับ หรือว่ากำลังซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามันมีการทุ่มเทหมกมุ่นให้กับ การงานบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับเจ้าชะตาอยู่พอสมควรนะในช่วงนี้ รวมไปถึงค่อนข้างที่จะมีโรคส่วนตัวสูงพอสมควรนะ ดังนั้นค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายนะ ช่วงนี้ต้องบอกเอาไว้ก่อน มีโอกาสจะเกิดปากเกิดเสียงเกิดการทะเลาะวิวาทได้สูงนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง พยายามอย่าเพิ่งเข้าสังคมจะเป็นการดีนะ พอข้ามเข้ามา สิบหกถึงสิบเก้า นะครับ เริ่มที่จะมีแสงสว่าง เริ่มที่จะมีความหวัง มีความคาดหวังเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะช่วงนี้ มีเกณฑ์เดินทางบ่อยนะครับ ไปไปมามาได้ติดต่อพูดคุยทางไกลหรือว่าทางออนไลน์ด้วยนะครับ อาจจะ เป็นในเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันเปิดเผยไม่ได้ด้วยนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นสองวันที่อาจจะได้ทานหยุกทานยานะครับ เพราะว่าดาววินาศท่านเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาววาสนา พระอาทิตย์เองก็เข้ามาทับลักษณ์นะครับ ดาวมรณะก็ไปเป็นเกษตร สุขภาพนี่มาแรงมากนะครับ สองวันนี้ให้ระมัดระวังกันสักนิดนึง พอขยับมา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นะครับ การงานจะมีความสำเร็จนะครับ การคุยการเจรจาล้วนแล้วแต่จะเกิดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ดีมากๆ ยิ่งเจ้าชะตานะ พูดดีเจรจาดีอารมณ์ไม่ร้ายหัวไม่ร้อนนะครับ โอกาสทางการงานนี่จะเข้ามาเต็มที่มากเลยทีเดียว และสุดท้าย ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะครับ สิ้นเดือนดวงเปิดนะครับ ศัตรูจะกลับกลายมาเป็นมิตร แม้แต่การมุ่งหวังร้ายในช่วงแรกๆนะครับแต่พอผ่านมาระยะเวลาหนึ่ง สิ่งที่มุ่งหวังร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นผลดีต่อเจ้าชะตาซะอย่างนั้นอย่างคาดไม่ถึงเลย อุปสรรคปัญหาจะกลับกลายมาเป็นพลังในการผลักดันตัวเองนะครับ การแข่งขันอะไรก็มีโอกาสที่จะชนะได้สูง มีโชคมีลาภเข้ามาเยอะโดยเฉพาะลาภลอยนะครับ หรือว่าลาภจากการเสี่ยงดวงนะ จะมีโชคมีลาภจากต่างแดนไกลด้วยนะครับ หรือว่าคนทางไกลนั้นให้โชคงานจะมั่นคงนะครับ จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เข้าอาวุโสกว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิก็ตามแต่นะ การเงินเองก็คล่องดีมากเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงปลายเดือนนะ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นนะครับ พระศุกร์ซึ่งเป็นดาวปุตตะ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนในเรื่องของความรักความใคร่นั้น ก็ยังคงอยู่ในเรือนลาภนะครับ แสดงว่ามิถุนานั้น ในเรื่องรักเรื่องใคร่ก็คงจะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ แต่ก็ด้านไปอยู่กับพระราหูแล้วก็มฤตยูนะครับ ส่วนดาวพฤหัสที่มาจากเรือนคู่ครองปัตตานีจริงๆนั้น ยังคงมีความมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับ แต่ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนกรรมะหรือก็คือการงาน นะครับ ดังนั้น ผมจะบอกว่าสำหรับคนมีคู่ของชาวมิถุนนะหรือว่ามีครอบครัวแล้วเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะครับ ในช่วงจังหวะนี้ คือ มันมีความมั่นคงนะ ไม่ได้ละหองละแหงจนต้องถึงกับขนาดแตกแยกย้ายกันออกไป แต่ว่าด้วยอำนาจของพระราหูเนี่ยมันก็มักจะชอบหาเรื่องหยิบยกเอาขึ้นมาทะเลาะมาถกเถียงกัน และที่สำคัญมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะ เล็กๆน้อยๆนี่แหละ แต่มันก็พ่อแง่แม่งอนน่ะนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างมีทิฐิมานะเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมีกำแพงเป็นของตัวเอง โกรธกันขึ้นมาทีไรเนี่ยก็หันหลังใส่กันไม่ค่อยได้เคลียร์กันหรอกนะครับ หลายคู่ที่อยู่กันมาเนี่ยก็เพราะเรื่องของการต้องพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการงานกันเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นพยายามเอาอกเอาใจพูดจาให้มันเป็นภาษาดอกไม้เข้าไว้นะครับ ไอ้คำพูดประชดประชันคำพูดเหน็บแนมหรือว่าคำสบถอะไรต่างๆเนี่ยเอาเก็บเอาไว้อย่าใช้บ่อยนะครับ มันจะทำให้ ความสัมพันธ์คู่มันจืดชืดลงเรื่อยๆ และพอความสัมพันธ์มันตกต่ำลงในระดับหนึ่งมันก็จะมีความเบื่อพอมันมีความเบื่อเกิดขึ้นมามันก็จะเปิดช่องเปิดทางเปิดโอกาสให้มือที่สามเข้ามาแทรกได้ง่ายๆนะครับและหากมีเข้ามานะยิ่งจะไปกันใหญ่เลยโดยเฉพาะช่วงปลายปลายปีนะตั้งแต่สิงหาถึงธันวาเนี่ยโอ้ยวุ่นวายแน่ๆเลยถ้ามีมือที่สามเข้ามาฉะนั้นสมานฉันท์ปรองดองรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับ ส่วนคนโสดนะครับหรือว่าคนที่มีคนคบคนคุยก็แล้วแต่ละนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจจากที่ทำงานหรือว่า ทำงานแล้วมาเจอกันหรือว่าผู้ร่วมงานนี่แหละนะครับโดยเฉพาะคนโสดจริงๆนะต้นต้นเดือนเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่จะมีใครบางคนเดินเข้ามาในหัวใจนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าความประทับใจแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้หวานแหววอะไรนะมันเป็นสัมพันธ์ที่ อาจจะเริ่มมาจากความสนิทความใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันนี่แหละนะครับแล้วก็ความประทับใจในเรื่องของการทำงานซะมากกว่าในเรื่องของความพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเรื่องการงานกันซะมากกว่านะครับแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับพัฒนาขึ้นจากความสนิทชิดเชื้อกันนี่แหละอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะกับชาวมิถุนขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับ การบริจาคโลหิตนะหรือว่าสมทบทุน ของสงฆ์อาพาธนะครับรวมไปจนถึงการบริจาคสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับศูนย์เด็กกำพร้านะครับหรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ สถานที่ศึกษานะครับก็จะช่วยส่งเสริมนะครับช่วยเปิดในเรื่องของโอกาสทางการงานให้มันมีหลั่งไหลเข้ามาแบบงานต่องานกันไปเลยไม่ต้องพักกันไปเลยนะครับ ส่วนการเงินนั้นนะครับหากงานดีเดี๋ยวเงินก็ดีเองตามนั่นแหละครับสำหรับชาวมิถุนนะก็คงไม่ต้องห่วงอะไรมากนักหรอกยากที่จะทำอะไรแล้วขาดทุนนะครับขอแค่ให้ได้ทำนะครับหรือว่าอย่างมากสุดอย่าง ไม่ได้อะไรเลยก็อยู่ทุนนะครับมิถุนจะเป็นคนอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะมีหัวคิดทางการค้าหรือว่าทางธุรกิจสูง ความรักนะครับพยายามลดทิฐิมานะลงมาบ้างนะครับอย่าฟอร์มเยอะ พยายามเอาอกเอาใจรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้นะครับเพราะว่าคู่จะเป็นเสาหลักคอยยึดคอยเป็นฐานสร้างอนาคตให้กับ ครอบครัวได้นะครับต้องบอกอย่างนี้แล้วก็ขอให้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ